สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไอแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์นะคะใน skincare routine ซึ่งก็มีอยู่ 7 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็อายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะคะทุกคนปีหน้าเราจะก้าวเข้าสู่เลข 3 ไปด้วยกันนะคะ ปีนี้ก็เลยต้องใส่ใจเป็นพิเศษเนาะทุกคนลำดับขั้นตอนการลงสกินแคร์ของไอนะคะมันอาจจะแบบเรียงไม่เหมือนทุกคน หรือว่าบางอย่างอาจจะใช้ไม่เหมือนกับที่ทุกคนเคยรู้มาหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็คือมันเป็นวิธีส่วนตัวที่ไอรู้สึกว่าใช้แล้วชอบนะ ก็ถ้าใครมีวิธีที่ต่างออกไปหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรก็ลองคอมเมนต์ได้นะคะเผื่ออาจจะลองไปปรับใช้ดูเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าแต่ละตัวจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกเนี่ยอาจจะใช้เป็นตัวนี้เลย ของ Origin นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะเลยเพราะว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาพูดถึง texture ตัวนี้นิดนึงนะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำเหลวเลยนะคะ สีใส กลิ่นเขาเนี่ยจะออกเป็นแบบ เหมือน สมุนไพรหน่อยๆอ่ะ วิธีใช้ของไอเนี่ยก็จะใช้โดยการหยดลงบนสำลีนะคะ แล้วก็เช็ดหน้านะคะ หรือว่าบางคนก็จะใช้เป็นวิธีการ เทใส่มือแล้วก็ตบๆๆเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ คือไอก็เคยใช้มาทั้ง2แบบนั่นแหละ แต่รู้สึกว่าการใช้สำลีเหมือนเป็นการทำความสะอาดหน้าเราเป็นขั้นตอนสุดท้ายอะค่ะ ก่อนที่จะไปลงสกินแคร์ตัวอื่น จะทำให้รู้สึกว่าผิวหน้าเรามันสะอาด แล้วก็แบบพร้อมที่จะลง step ต่อไปไอก็เลยชอบแบบนั้นนะคะ เพราะว่าบางทีอะเวลา ใช้สำลีเช็ดใช่ไหม มันยังรู้สึกว่ามีคราบหรืออะไรแบบเล็กๆน้อยๆติดออกมาอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าชอบใช้แบบนี้มากกว่า ตัวนี้ค่ะรู้สึกว่าใช้แล้วโดยรวมผิวหน้ามันทำให้รู้สึกว่าเหมือนแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็พวกสิวอักเสบอะไรเงี้ยก็ทำให้มันเหมือนแบบไม่อักเสบขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีวิธีการใช้แบบนี้ด้วยนะ คือที่ไอได้ยินมาก็คือถ้ารู้สึกว่ามันเป็นผื่นหรือว่าแพ้ตรงไหน ก็คือให้หยดลงบนสำลีแล้วก็แปะไปที่บริเวณนั้นแบบทิ้งไว้อะไรเงี้ยเหมือนช่วยบรรเทาอาการแพ้อะไรเงี้ยได้ด้วยนะคะ แต่ส่วนตัวยังไม่เคยลองนะ ถ้าใครเคยลองก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ step ถัดมาของไอนะคะ ตัวนี้เลยนะคะเป็น Caudalie Concentrated Brightening Essence นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นน้ำตบก็ได้นะคะ เพราะว่าวิธีการใช้ของไอเนี่ยก็คือเปิดฝานะคะ แล้วก็เทลงบนมือนะคะ แล้วก็ ใช้การ ตบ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 ไปที่ใบหน้าของเรา ตัวนี้ texture ของเขาก็คือเหลวเลยเหมือนน้ำเปล่านะคะ คล้ายๆตัว Origin เมื่อกี้เลย แต่ว่าตัวเนี้ยไอรู้สึกว่าเวลาใช้มือลงที่หน้าใช่ไหม มันจะให้ความชุ่มชื้นมากกว่าตัว Origin นะคะ คือ feeling หลังใช้อ่ะ มันจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าชุ่มชื้นขึ้น ปัญหาอย่างเดียวที่ไอรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันไม่โอเคก็คือเรื่องกลิ่น คือมันกลิ่นแบบ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าใช้ไปเรื่อยๆก็ชินแล้วก็รู้สึกว่ามันหอมขึ้นนะแต่ไอก็ใช้มาแบบประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2เดือนอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ชินกับกลิ่นนะ <laughs> แต่ว่า ก็จะใช้ต่อไปเพราะว่ารู้สึกว่ามันดีมากทุกคนคืออันเนี้ยมันเป็นอยู่ในเซต Dark Spot ของ Caudalie นะคะในเซตนี้มี3ตัวก็คือทุกตัวอยู่ในเซต Night Skincare Routine เนี่ยแหละเดี๋ยวไอจะแนะนำต่อไปนะคะในตัวนี้จะช่วยเรื่องรอยแดงรอยดำแล้วก็พวกรอยแผลจากสิวอะไรเงี้ยได้ดีมากนะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าไอชอบแกะสิวแล้วก็ชอบบีบสิวมันก็จะแบบทำให้เกิดรอยแดงรอยดำเนาะตัวนี้ถือว่าดีมากทุกคนโอเคหลังจากที่เราลง essence ไปแล้วนะคะก็คือเหมือนแบบผิวหน้าเริ่มพร้อมแล้วนะคะตอนนี้ก็คือเราก็จะลง step ถัดไปนะคะ ซึ่งตัวต่อไปก็คือตัวนี้เลยค่ะ Kiehl's Clearly Corrective Dark Spot Solution นะคะ packaging ของมันนะคะก็จะเป็นหัว dropper นะคะแบบนี้เลยก็ใช้งานง่ายสะดวกนะคะตัวนี้สำหรับ texture ของตัวนี้นะคะก็จะค่อนข้างเหลวแล้วก็เป็นสีใสนะคะไม่มีสี แต่ว่าจะยังมีความหนืดอยู่เล็กน้อยนะคะไม่ถึงกับเหลวเหมือนน้ำเปล่าอะไรแบบนั้นมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเป็นเหมือนน้ำมันหอมระเหยของลาเวนเดอร์ค่ะที่เป็นส่วนผสมอยู่ในขวดนี้นะคะก็รู้สึกว่าใช้ง่ายนะคะไม่ได้ติดอะไรกับกลิ่น texture ของเขาตอนใช้เนี่ยมันจะรู้สึกแบบเกลี่ยง่ายมากๆนะคะแล้วก็ซึมไปกับผิวง่ายมากแต่ว่าก็ยังคงความชุ่มชื้นไว้อยู่นะทุกคนเรื่องคุณสมบัติตัวนี้จากที่ใช้มานะทุกคนตัวนี้ไอรู้สึกว่ามันจะไปช่วย boost ให้ skincare ตัวอื่นอะทำงานได้ดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องรอยแดงรอยดำคืออย่างตัวเนี้ยที่ไอได้มาตัว Caudalie ใช่ไหมตัวเนี้ยมันเป็นเซตที่ช่วยลดรอยแดงรอยดำโดยเฉพาะอยู่แล้วแต่พอมาใช้คู่กับตัว Kiehl's อะมันรู้สึกว่ามันทำงานได้ดีขึ้นนะทุกคนคือรอยแดงรอยดำอะไรเงี้ยมันหายมันจางลงเร็วขึ้นนะตัวเนี้ยคือขาดไม่ได้เลยตัวเนี้ยตัวต่อไปก็ถึงตาของออยนะคะก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็น Guerlain Youth Watery Oil นะคะ texture นะคะบางเบา ถือว่าบางเบามากนะคะถ้าเทียบกับตัวอื่นที่ไอเคยใช้อะเบากว่าตัว Double Serum นะคะtexture ของเขาก็จะค่อนข้างเหลวเลยนะคะคือจะไม่มีความหนืดเท่าไหร่ มีความหนืดที่น้อยมากๆเพราะฉะนั้นเวลาไอเทอะเวลาไอหยดอะคือเขามาเป็นหัว dropper แบบนี้ใช่ไหมเวลาไอหยดอะไอจะหยดลงบนฝ่ามือนะคะไอไม่สามารถหยดลงบนตรงนี้ได้นะเพราะว่ามันจะไหล ง่ายมากคืออย่างถ้าเป็นตัว Kiehl's อะความหนืดอะมันยังมีเยอะกว่าสามารถหยดลงบนนี้ได้นะคะตัวด้านในนะคะเขาจะมีคล้ายๆเป็นเม็ด bead เนาะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือมันจะแตกตัวก็ต่อเมื่อสัมผัสกับผิวหนังนะคะเวลาเม็ด bead อยู่บนใบหน้าแล้วเรานวดๆๆเงี้ยมันก็จะแตกตัวนะคะไม่ได้รู้สึกว่ามันบาดหน้าหรืออะไรนะคะก็คือใช้ได้ปกติเลย feeling ขณะใช้นะก็ ไม่หนักหน้าเลยนะคะเป็น oil ที่บางเบามากคือใช้ไปแล้วก็รู้สึกถึงความชุ่มชื้นแล้วก็ รู้สึกว่าหน้านุ่มขึ้นนะคะทุกคน คือ oil ตัวเนี้ย ไอรู้สึกว่าถ้าใช้เดี่ยวๆอ่ะมันจะไม่ได้เห็นผลเท่ากับใช้ร่วมกับ skincare ตัวอื่นอ่ะ คือมันก็ดีนะ แต่ว่าพอใช้ร่วมกับ skincare ตัวอื่นอ่ะมันเน้นเรื่องความแบบทำให้หน้านุ่มอ่ะทุกคน คือไอชอบมากเลยอ่ะ เพราะว่าคือเป็นคนที่ชอบแบบจับหน้าตัวเองถ้ามันนุ่มอ่ะทุกคน เออนึกออกไหมคือตัวเนี้ยคือช่วยเรื่องนี้ได้ดีมากนะคะ ก็คือแบบขาดไม่ได้เลย ตัวถัดมานะคะก็เป็นตัวนี้เลย Biotherm นะคะ Life Plankton Elysia ตัวนี้ก็คือทนกระแสเขาไม่ไหวจริงทุกคนคือเห็นรีวิวเยอะมากๆ คืออายอ่ะไม่ถูกกับยี่ห้อนี้นะ เอาจริงๆแล้วอ่ะไอตัวที่เป็นน้ำตบของเขาอะคืออายแพ้ คือใช้แล้วก็คือจะต้องแบบผื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตลอด แต่ว่าตัวเนี้ยคืออายไม่แพ้ รู้สึกดีใจนะ ที่ซื้อมาแล้วมันไม่แพ้ ตัวเนี้ยเขาจะมาในแพ็กเกจที่เป็นหัว dropper เหมือนกัน ตัว texture ของเขาค่อนข้างเหลวนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความหนืดอยู่พอๆกับตัว Kiehl's ค่ะทุกคนความหนืดมันจะประมาณนี้ก็คือสามารถบีบที่หลังมือได้นะคะ บีบมันก็จะไหลแหละ แต่ว่ามันจะไม่ได้ไหลแบบน้ำเปล่าอะทุกคนมันก็ยังอยู่ตัวได้นะคะ ก่อนใช้งานเนี้ยก็เขย่าขวดนิดนึงนะคะ ไม่ต้องถึงกับเขย่าจนมันเป็นฟองอะไรขนาดนั้นนะ ก็แค่แบบประมาณเนี้ย เพื่อเหมือนปลุกให้ life plankton ที่มันแบบนอนอยู่ก้นขวดอะไรเงี้ยให้มันตื่นตัวนะคะ feeling ขณะใช้นะคะ ก็รู้สึกว่า ให้ความชุ่มชื้นนะใช้แล้วมันจะรู้สึกสดชื่นนะทุกคน แต่ว่าติดอยู่นิดนึงไอไม่ชอบกลิ่นตัวนี้อีกแล้วอะมันคือมันมีกลิ่นเฉพาะตัวมากแต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันหอมนะก็แล้วแต่รสนิยมเนาะก็ตัวนี้รู้สึกว่าช่วยเรื่องทำให้หน้ามันเรียบเนียนมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าทำให้แบบ พวกสิวอักเสบอะมันไม่อักเสบไปมากกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับหายไปเลยอะไรขนาดนั้นนะ แค่เหมือนแบบชะลออาการให้มันแบบดีขึ้นแล้วก็ไม่เป็นมากขึ้นกว่าเดิม ก็รู้สึกว่าชอบนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วไม่แพ้รู้สึกดีมาก ตัวถัดไปนะคะ ก็กลับมาที่แบรนด์นี้นะคะ เป็น Caudalie นะคะ ตัวนี้จะเป็น Radiant Serum Complexion Correcting นะคะ ตัวนี้จะมาในเซตเดียวกับ เจ้า Essence ตัวนี้เลยนะคะ คือไอซื้อมาเป็นเซตเนาะมี 3 ตัว ในรูปแบบแพ็กเกจของหัว dropper แบบนี้นะคะ ก็ สามารถบีบลงบน หลังมือได้นะคะ ตัวนี้มันก็จะยังอยู่ตัวนิดนึงนะคะ มันจะไม่ได้ไหล เหมือนน้ำเปล่านะคะ ตัวนี้สามารถบีบที่หลังมือได้ ก็ตัวนี้ texture ของเขานะคะ จะเป็นเนื้อเซรั่มที่ ออกสีตุ่นๆขาวๆตุ่นๆนิดนึง แล้วก็มีความหนืดเล็กน้อยนะคะ กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นแบบหอมๆอ่อนๆนะทุกคนกลิ่นเหมือนดอกไม้อะไรสักอย่างอะแต่ว่าคือใช้ได้นะคะ คือกลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องรอยแดงรอยดำได้ดีมากนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันทำให้จางลงได้เร็วมากๆ ตั้งแต่ไอใช้ผลิตภัณฑ์พวกลดริ้วรอยหรือว่าลดรอยแดงรอยดำมาอะไรเงี้ยไอว่าตัวเนี้ย work มากทุกคนคือใช้คู่กับ Kiehl's นะคะ แล้วก็อันเนี้ยคือแบบ มันเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีเลยอะทุกคนคือแบบ อยากให้ทุกคนได้ลองอะแล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบออร์แกนิกด้วยอะคือเป็นธรรมชาติยิ่งใช้แล้วก็รู้สึกว่าเออชอบขึ้นไปอีกนะคะอะไรที่มันเป็นออร์แกนิกเนาะโอเคถัดมาเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น แบรนด์เดียวกันเลยนะคะตัวนี้ก็เป็น Caudalie นะคะเป็น Vino Perfect Dark Spot Correcting Moisturizer Texture ของเขาจะเป็นเนื้อครีมนะคะสีขาวตุ่นๆเหมือนกันก็กลิ่นจะคล้ายๆตัวที่เป็นเซรั่มนะคะ feeling ขณะใช้จะรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรมาเคลือบหน้านิดนึงเป็นเนื้อที่หนักที่สุดในเซตที่ไอมารีวิววันนี้นะคะตัวนี้คือให้ความชุ่มชื้นดีมากแล้วก็รู้สึกว่า ช่วยเรื่องรอยแดงรอยดำเหมือนกันนะคะก็คือมันเป็นเซต dark spot อะทุกคนคือมันเหมือนขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้อะคือมันเป็นเซตที่ครบเลยทุกคนลดรอยแดงรอยดำให้ความชุ่มชื้นแล้วแบบให้หน้าเรียบเนียนอะคือตัวเนี้ย ดีเหมือนกันนะคะคือคนหน้าแห้งจะต้อง love มากเพราะว่าส่วนตัวไอเป็นคนหน้าแห้งเนาะก็จะชอบอะไรแบบนี้นะคะตัวนี้ก็จะมาในแพ็กเกจที่เป็นกระปุกแบบนี้นะคะก็จะต้องเปิดฝาแล้วก็ใช้มือนะคะใช้นิ้วนะคะควักผลิตภัณฑ์ออกมาเนาะส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบใช้ครีมกระปุกแบบนี้นะคะแต่ว่าตัวนี้ยอมนะคะ <laughs> โอเคก็ทั้งหมด7ขั้นตอนนี้นะคะหลายคนอาจจะคิดว่าเออทำไมมันเยอะจังอะไรเงี้ยใช้แล้วมันจะไม่หนักหน้ามันจะรำคาญไหมตอนนอนมันจะเหนอะหนะอะไรอย่างงี้ไหมถ้าใครที่ไม่เคยใช้สกินแคร์เยอะๆก็อาจจะรู้สึกนิดนึงแต่จะบอกว่ามันดีมากทุกคน feeling หลังตื่นนอนมาแล้วก็ล้างหน้าคือหน้ามันจะนุ่มมากแล้วหน้ามันจะดู bright มากทุกคนคือใช้แบบมาประมาณเดือนหนึ่งก็คือเห็นผลแล้วอะถ้าสมมติว่าจะให้แนะนำใช่ไหมอาจจะเป็นการลงไปสัก3ตัวแรกใช่ป่ะทุกคนก็เดินไปแล้วก็แบบเอาหน้าตากพัดลมหรือว่าตากแอร์แบบหนึ่งอะให้เนื้อผลิตภัณฑ์มันซึมเข้าผิวอะแล้วค่อยไปลงตัวถัดไปจนครบ7ตัวที่ไอมาแนะนำวันเนี้ย มันก็จะช่วยให้แบบไม่รู้สึกเหนอะหน้านะคะมันจะรู้สึกเหนอะน้อยลงถ้าเริ่มชินแล้วอ่ะมันจะรู้สึกว่าไม่ได้หนักหน้าอะไรเลยนะทุกคนถ้าเทียบกับผลลัพธ์ที่ได้อ่ะคือมันดีมากฝากไว้อีกนิดนึงเนาะก็คือถ้าใครแต่งหน้าบ่อยๆหรือว่าชอบใช้เครื่องสำอางหรือว่าต้องแต่งหน้าไปทำงานทุกวันน่ะคืออยากจะให้ทำความสะอาดหน้าให้มันหมดจดจริงๆอะทุกคนเพราะว่าไม่ว่า skincare ไม่ว่ามันจะแพงแค่ไหนอะคือถ้าเราทำความสะอาดหน้าไม่ดีอะมันเกิดสิ่งอุดตันขึ้นมาใช่ไหมสกินแคร์ของเรามันก็จะซึมเข้าหน้าได้ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของมันก็จะแสดงออกมาได้ไม่เต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนใส่ใจกับการล้างหน้านะคะทำความสะอาดหน้าด้วยนะคะก็ประมาณนี้เนาะวันนี้ไอก็มาแชร์เกี่ยวกับ skincare ที่ไอใช้ตอนกลางคืนนะคะคือใช้แล้วชอบจริงๆนะทุกคนอันนี้คือ ใช้จริงอะไรจริงนะคะก็เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ฝากเพจ eyepolar ด้วยนะคะมีการพูดคุยกับ skincare นะคะแล้วก็เครื่องสำอางต่างๆเนาะถ้าใคร สนใจก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะคะก็ถ้าไอตอบได้ก็จะมาตอบให้นะคะก็วันนี้ก็เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ